สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงนะ ของวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับหุ้นไทยนะครับ ช่อง vip tammada จะ มีมาให้ชมวันละสี่คลิปสี่รอบนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ห้านะครับ วันพุธนะ สีเขียวสดใสสดใสนำโชคให้ทุกๆท่านนะครับ ก็ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ให้ช่อง vip tammada มีกำลังใจ สรรหา เลขมาให้ท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณประสงค์นะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับรอบเช้าออก สิบโมงนะ ก็ออกไปแล้วนะครับ ออก หกเจ็ดหกเจ็ด <laughs> สุดยอดเลย อืม แต่ก็เข้านะ อาจารย์บอกเข้าอยู่นะ รอบเช้านี่ผ่านนะ ได้เฮได้กรีดกันอยู่นะ มีใครโชคดีบ้างไหมอืม บนก็ให้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะเน้นที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์ มาหกเจ็ดเลยบน บนล่างก็ให้เจ็ดแปดเก้าเน้นที่ เจ็ดกับแปดมั้ง ก็มาเจ็ดอยู่นะครับ โอเคผ่านท่านใดที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะครับอ่าส่วนท่านใดที่ได้โชคแล้วก็พิจารณานะจะพักก่อนหรือจะหยุดก่อนหรือจะไปต่อก็ขอให้พิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เรามาชมกันเลยนะ ชมกันเลย หุ้นไทยเที่ยงนะเก้าศูนย์หนึ่งเน้นที่เก้ากับหนึ่งนะครับ อืมเก้าอะไรบ้างคราวนี้ เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกนะครับ เก้าสาม สามเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้าเก้าหกหกเก้านะครับส่วนหนึ่งก็หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับส่วนศูนย์คือรองนะครับ ศูนย์คือรองนะ ศูนย์อะไร ศูนย์สาม ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับรองนะครับ รอง ส่วนเลขเด่นบนนะครับเด่นบนนะ เด่นบน อืม เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเลขสูงเหมือนเดิมนะครับขอเน้นที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะเออ เออบนนะครับ ครับก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับ ชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลนเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ก็พบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายนะครับสำหรับหุ้นไทยเช้าก็มีเท่านี้ ดูไม่ทันจดไม่ทันเอามือแตะวิดีโอพักไว้นะครับแล้วก็จดเอาทุกตัวนะครับสำหรับ เที่ยงนี้เฮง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 ครับสวัสดีครับ